สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับบทเรียนออนไลน์วิชาภาษาไทย ชั้นมัธยมศึกษาปีที่สอง โดยครูนงลักษณ์ มาตชัยเคน วันนี้เราจะมาเรียนเรื่องหลักการย่อความ หลักการย่อความจะมีหลักวิธีการย่ออย่างไร เดี๋ยวเราไปติดตามชมคลิปต่อไปนี้ได้เลยค่ะ วันนี้เราก็จะมาพบกับการเขียนย่อความนะคะ การย่อความก็คือคำว่าย่อพจนานุกรมฉบับราชบัณฑิตยสถาน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ได้ให้ความหมายไว้ว่า ลดให้สั้นหรือเล็กลง ฉะนั้นการย่อความจึงหมายถึงการย่อเรื่องราวให้สั้นลงตามความต้องการโดยเลือกเอาแต่ใจความสำคัญนั่นเอง การเขียนย่อความนะคะ การเขียนย่อความก็คือการเก็บใจความสำคัญของเรื่องจากข้อความที่อ่านหรือที่เราฟังและนำสาระสำคัญมาเรียบเรียงใหม่ให้สั้นด้วยภาษาที่กระชับเข้าใจง่ายและถูกต้องครบถ้วนถูกต้องนะคะอ่าอย่างเช่นการย่อความจากหนังสือ การย่อความจากหนังสือพิมพ์เป็นต้น การจับประเด็นสำคัญ การจับประเด็นสำคัญเราจะต้องจับประเด็นพละความให้ได้ พละความนี้จะตัดได้นะคะ แล้วก็ใจความสำคัญอันนี้เป็นหัวใจหลักเราจะตัดไม่ได้นะคะอ่าพละความก็คือประโยคหรือข้อความที่เป็นส่วนขยาย ทำหน้าที่ขยายใจความให้ชัดเจนยิ่งขึ้น ส่วนใจความที่ตัดไม่ได้เพราะอะไรคะ ก็คือเป็นประโยคหรือข้อความที่สำคัญของย่อหน้า อาจจะอยู่ต้นย่อหน้าหรือกลางย่อหน้าท้ายย่อหน้า หรืออาจไม่ได้บอกตรงๆเลยก็ได้ สิ่งที่ควรรู้เกี่ยวกับพละความ หนึ่ง อธิบายให้รายละเอียดหรือคำจำกัดความ สอง แสดงตัวอย่างประกอบเพื่อให้เข้าใจมากขึ้น สาม เปรียบเทียบด้วยสำนวน ยกเรื่องราวเป็นอุทาหรณ์เพื่อทำให้เข้าใจมากขึ้น สี่ ให้เหตุผลโดยยกข้อมูลสถิติหลักฐาน อ่ะ อันนี้คือตัวอย่างนะคะ ตัวอย่างที่เป็นตัวหนานะคะ ก็จะเป็นใจความสำคัญ ส่วนตัวบางก็จะคือพละความนั่นเองนะคะ อ่า การดื่มสุรา และสูบบุหรี่เป็นสิ่งไม่ดีทั้งเปลืองเงินเปลืองทองและเป็นการทำลายชีวิตและสุขภาพ ข้อความที่คุณครูอ่านเมื่อกี้จะเน้นเป็นตัวสีดำนะคะ เป็นตัวสีดำตัวหนาแสดงว่าเป็นใจความสำคัญ ซึ่งนักเรียนจะย่อความจะตัดข้อความนี้ออกไปไม่ได้ ส่วนตัวบางก็คือพละความ ตัวนี้นักเรียนสามารถตัดออกได้หรือย่อเอาเฉพาะใจความที่สำคัญได้นะคะ อ่ามาดูวิธีการเขียนย่อความที่ถูกต้องนะคะอ่าวิธีการย่อความหนึ่งอ่านเรื่องที่จะย่อให้ละเอียดแล้วจับใจความรวมของเรื่องคือใครทำอะไรที่ไหนอย่างไรเมื่อไรและทำอย่างไร สอง แยกข้อความที่อ่านและแต่ละย่อหน้าและเขียนบันทึกสรุปว่าแต่ละย่อหน้านั้นผู้เขียนกล่าวถึงอะไร สาม ข้อความที่ย่อหน้าข้อความที่ย่อแล้วจะใช้สรรพนามบุรุษที่สามไม่ได้ ข้อความที่ย่อแล้วจะใช้สรรพนามบุรุษที่สามนะคะ จะไม่ใช้สรรพนามบุรุษที่หนึ่งและที่สอง แต่ถ้าจำเป็นจะต้องเอ่ยให้ใส่ชื่อจริงไปเลยนะคะ สี่ รายละเอียดบางประเด็นสามารถตัดออกได้ ถ้าทำให้เนื้อเรื่องเยินเย่อเช่น ตัวอย่างคำศัพท์และถ้อยคำที่ฟุ่มเฟือย ห้า ถ้าข้อความเดิมใช้คำราชาศัพท์ เมื่อย่อก็คงคำราชาศัพท์นั้นไว้ หก ไม่ใช้เครื่องหมายอัญประกาศและไม่ใช้อักษรย่อหรือคำย่อ เจ็ด ถ้าหากคำใหม่แทนกลุ่มคำบางกลุ่ม เช่น ใช้คำว่าพระรัตนตรัย แทนคำว่าพระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ แปด นำข้อความที่เป็นสาระสำคัญของแต่ละย่อหน้ามาเรียงด้วยสำนวนภาษาของตนเอง จะต้องสั้นกระทัดรัดและได้ใจความ เก้า อ่านทบทวนและแก้ไขเรื่อง ที่ย่อให้มีความต่อเนื่องกัน มีความสำคัญครบถ้วน และการใช้คำเชื่อมแต่ละย่อหน้านั้นต้องสอดคล้องกันถือว่าเป็นสิ่งสำคัญอย่างยิ่ง ต่อไปมาดูตัวอย่างการย่อความนะคะ อ่าบทร้อยแก้ว บทร้อยแก้วก็คือความเรียงธรรมดาทั่วไปนะคะ เช่น นิทาน หนังสือพิมพ์ ข่าว เวลาย่อความจะต้องย่อย่อ บทร้อยแก้วเรื่องเรื่องอะไรต้องให้ระบุด้วยของของตรงนี้เป็นชื่อผู้แต่งจากหนังสือเรื่องอะไรหน้าที่เท่าไหร่ถึงหน้าที่เท่าไหร่ความว่าก็จะขึ้นย่อหน้าใหม่นะคะตัวอย่างนะคะ รู้ไว้นะคะการย่อบทร้อยแก้วนั้นสามารถย่อได้ทั้งนิทานตำนานบทความสารคดีแต่จะต้องบอกประเภทบทร้อยแก้วให้ชัดเจน บทร้อยแก้วย่อตัวอย่างนะคะ ย่อบทความเรื่องน้ำในวรรณกรรมร่วมสมัยผู้แต่งศาสตราจารย์ดอกเตอร์รื่นฤทัยสัจพันธ์จากหนังสือสืบสาน สร้างสรรค์วรรณศิลป์หน้า สองร้อยยี่สิบห้า ถึง สองร้อยห้าสิบเอ็ด ความว่าน้ำในวรรณกรรมร่วมสมัยของไทยมีบทบาทหลายอย่างได้แก่เป็นฉากสถานที่วิถีชีวิตและวัฒนธรรมเป็นสัญลักษณ์และความเปรียบนอกจากนี้ยังใช้น้ำในความหมายและบทบาทหลายอย่างจึงทำให้วรรณกรรมมีความหมายลึกซึ้งและมีคุณค่าทางวรรณศิลป์ ตัวนี้เป็นตัวอย่างการย่อบทร้อยแก้วซึ่งย่อมาจากบทความรวมเล่มทั่วไปนะคะอ่าต่อไปมาดูตัวอย่างของการย่อบทร้อยกรองบทร้อยกรองก็คือกรอกลอนประเภทต่างๆนะคะเวลาย่อเราต้องทำรูปแบบตามนี้นะคะบอกชื่อประเภทของบทร้อยกรองและก็ชื่อบทร้อยกรองชื่อเรื่องของของใครเป็นผู้แต่งตอนตอนชื่อตอนจากหนังสือเลขที่หน้าและก็ความว่านะคะอ่ามาดูตัวอย่างนะคะ ก่อนอื่นนะคะต้องรู้ไว้ว่าการย่อบทร้อยกรองประเภทบทร้อยกรองต่างๆเช่น โคลงฉันกาบกลอนร่ายต้องบอกประเภทของบทร้อยกรองชื่อเรื่องผู้แต่งที่มาว่ามาจากหนังสืออะไรหน้าใด ตัวอย่างนะคะโคลงสี่สุภาพ อันนี้เป็นโคลงการย่อตัวอย่างการย่อโคลงสี่สุภาพนะคะบทร้อยกรองย่อโคลงสี่สุภาพตัวนี้ก็คือย่อตัวนี้เป็นประเภทระบุประเภทของ กลอนด้วยเป็นกลอนโคลงสี่สุภาพเรื่องโคลงสุภาษิต พระราชนิพนธ์ในพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวของพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวตอน สิบหกหน้าหนึ่งร้อยสี่ความว่าทุกสิ่งบนโลกล้วนมีการเปลี่ยนแปลงอันได้แก่ความไม่เที่ยงไม่แน่นอนความชราและความตาย อ่ะสำหรับคลิปนี้นักเรียนคงจะได้รับความรู้เรื่องการเขียนย่อความนะคะ และก็อย่าลืมไปทำการบ้านด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ